ผมเอาออกซิเจนให้ปลานะครับนี่ ทำออกซิเจนโซลาร์เซลล์ครับผม ให้ปลาเลี้ยงปลาหมอครับผมปลาหมอ ซื้อปลาหมอมาเลี้ยงในกระชังครับ พอดีประดิษฐ์ โซลาร์เซลล์ ลอยน้ำนะครับ แบบเพิ่ม ออกซิเจนในน้ำ นะครับดูปลานะครับดู ปลาชอบใจเลยครับผมโน่นโน่นโน่น ปลากระโดดครับ คือมันทำให้มีออกซิเจนใต้น้ำมันก็ปลามันก็รู้สึกดีครับผมนะเห็นไหม ทำได้ดีครับมอเตอร์เล็กๆครับแผงเล็กๆครับ ไว้ใต้น้ำครับโอ้